เปิดสิ่งที่นนกุลข้ามนนที่ทำเอาคล่ำกลางไอจีทิมพิราทันทีหลังจากได้โพสต์ภาพรูปคู่กับแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลนั้นเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากทิมพิรานั้นก็ว่าที่นายกคน รัฐมนตรีคนที่ 30 ได้ดูภาพ คู่กับสาวแอฟ ทักษอร และพร้อมกับลูกสาวทั้งคู่ด้วย ก็ได้ระบุและล่าสุดคุณแม่แอฟนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยจ้า โดยแม่แอฟก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเช่นกันค่ะ ที่ดีใจที่พี่พิมพ์กับน้องปีใหม่ที่ได้เจอกัน ล่าสุดก็มีอีกโมเมนต์ที่พากันแชร์กันใน ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งก็มาเผยคลิปนาทีหนุ่มที่หยุดและรอสาวแอฟนั้นก่อนจะขึ้น ลิฟต์นั้นก็แยกกันโดยโพสต์และเข้ามาก็ยืนยันคำลากันนั่นเอง หลุดโฟกัสกันหนุ่มที่เดินมาด้วยกับ